มหากาพย์ที่แสนยืดเยื้อดราม่าเอ็มบัปเป้ที่ยืดยาวมาหลายซัมเมอร์จะย้ายไปเรอัลมาดริดสุดท้ายยังอยู่ที่เดิมตอนนี้รถไฟเที่ยวสุดท้ายมันกำลังจะออกจากชานชาลาแล้วเขาจะตัดสินใจขึ้นขบวนนี้ทันหรือไม่ สวัสดีครับวันนี้อยากฟิลมิ่งทีวีจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันถึงมหากาพย์คิเลียนเอ็มบัปเป้ภาคสุดท้ายภาคอวสานตอนจบกันหน่อยครับ ก็หลายคนก็คงเห็นข่าวเอ็มบัปเป้มาหลายปีหลายรอบหลายซีซั่นแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดคือตัวเต็งเลยนะครับในการได้ตัวเอ็มบัปเป้ไปแต่สุดท้ายก่อนหน้านี้มันก็เหมือนนิทานเด็กเลี้ยงแกะที่ถูกเขียนขึ้นมาและสุดท้ายก็ไม่ได้ลงเอยแบบนั้นสักทีเอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจแล้วก็อยู่ต่อกับปารีสแต่คราวนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือภาคอวสานภาคจบแล้วว่ามหากาพย์นี้จะจบลงอย่างไร มาดริดยื่นคำขาดไปหาเอ็มบัปเป้ว่าถ้าสัญญาฉบับนี้กับปารีสถ้าจะย้ายไปมาดริดตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ต้องไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ในการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด สุดท้ายแล้วครับต้องรอดูการตัดสินใจของเอ็มบัปเป้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่า คราวนี้มันดูเหมือนว่าทั้งเรอัลมาดริดและตัวเอ็มบัปเป้จะเข้าใกล้กันมากกว่าเดิมและมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่สุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้จะย้ายไปอยู่กับมาดริดจริงๆในรอบนี้ไม่ใช่รูปตัดต่อไม่ใช่สิ่งที่เป็นแค่ rumor ไม่ใช่สิ่งที่เป็นแค่ข่าวลือแล้วสื่อหลายสำนักสื่อใหญ่ต่างตีข่าวกระหน่ำครับว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายไปมาดริดและสื่อสำนักแรกๆที่โยงเล่นข่าวนี้เลยว่ามหากาพย์ภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายและมีแนวโน้มมากๆที่เอ็มบัปเป้จะไปมาดริดนั่นคือ ESPN โดยบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะไปเรอัลมาดริดใน ซีซั่นหน้าและบอกว่า เอ็มบัปเป้จะแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการให้กับแฟนๆปารีสแซงต์แชร์กแมงได้รับทราบถึงเจตจำนงและการตัดสินใจของเขาว่าจะบอกลาปารีสแล้วและจะไม่อยู่กับปารีสอีกต่อไปในซีซั่นหน้าพร้อมปฏิเสธข้อเสนอใหม่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยื่นให้โดยก่อนหน้านี้มหากาพย์นี้หลายคนก็รู้กันนะครับว่ามันยืดเยื้อมากๆในช่วงปี 2021-2022 มันโอ้โหมันจะไปมาดริดอยู่แล้วครึ่งตัวแต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ในปาร์คเดอแปงใหม่ มาดูกันนิดหนึ่งครับว่าสัญญาของเอ็มบัปเป้ณเวลานี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างคือสัญญาของคิเลียนเอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงณตอนนี้มันจะหมดลงในช่วงปี 2024 พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีหากเอ็มบัปเป้เลือกใช้ออปชั่นก็จะขยายสัญญาได้ถึงปี 2025 แต่ถ้าไม่เลือกใช้ออปชั่นขยายสัญญาสัญญาก็จะหมดลงเลยในช่วงปี 2024 เท่ากับว่าเอ็มบัปเป้สามารถเจรจาย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นไร้ค่าตัวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหากไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญา โดยเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าแสดงท่าทีออกมาชัดเจนว่าเขาจะไม่ใช้ออปชั่นนะครับ และก็คงดูเหมือนว่าจะชิ่งไปมาดริดเรียบร้อย ปัจจุบันครับบัปเป้รับค่าเหนื่อยกับปารีสอยู่ที่ราวๆ 21 ล้านปอนด์ต่อปี โดยสื่อหลายสื่อมองว่าถ้าการย้ายไปเรอัลมาดริดคราวนี้เอ็มบัปเป้น่าจะได้รับค่าเหนื่อยน้อยกว่าที่รับกับปารีสอยู่ เพราะเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการที่จะ save cost และก็ไม่ต้องการทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสร กลัวว่าสโมสรตัวเองจะมีปัญหาทางการเงิน เพราะว่า แน่นอนครับตรงไหนที่มันตัดได้ก็ตัดแล้วเพดานอ่ะมันมีไว้มันดีอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องความ stable ทางด้านการเงินของสโมสร เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนทางด้านการเงินมันย่อมดีที่สุด และเรอัลมาดริดเลือกที่จะไม่ทำลายเพดานนั้น และแน่นอนถ้าเอ็มบัปเป้ไปมาดริดก็อยากจะให้เขารับค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับจูดเบลลิงแฮมรวมถึงเวเนซิอุสแต่ว่าก็ต้องรอดูกันว่าตรงนี้เอ็มบัปเป้จะโอเคหรือเปล่าก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการต่อรองต่อไป ส่วนตรงนี้ครับ ตัวปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก็เลือกที่จะยื่นข้อเสนอเกทับเรอัลมาดริดไปอีกรอบหนึ่ง และพร้อมให้ ค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้เนี่ยมากกว่าเดิมด้วยเป็นราวๆ31 ล้านยูโรต่อปี 31 ล้านปอนด์ต่อปีเป็นราวๆ31 ล้านปอนด์ต่อปีมากกว่าเดิมอีกถึง 10 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งแน่นอนมากกว่าเรอัลมาดริดอยู่แล้วมาดริดสู้ราคาในแง่ของค่าเหนื่อยไม่ไหว แต่ว่าด้วยความเป็นเรอัลมาดริดด้วยความเป็นสโมสรแห่งความฝันของเอ็มบัปเป้ด้วยความเป็นราชาของยุโรปอะไรแบบนี้มันทำให้เป็นหนึ่งในแม่เหล็กสำคัญที่จะดึงดูดเอ็มบัปเป้ให้ไปอยู่กับซานเตียโกเบอร์นาบิวได้ในแง่ของประวัติศาสตร์ของสโมสรที่มันยิ่งใหญ่มากๆมันเลยทำให้ แน่นอนครับมันคือความฝันของเด็กชายคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็มบัปเป้อยู่แล้วในแง่ของเม็ดเงินเอ็มบัปเป้รับมาถึงตรงนี้แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปหากจะลดค่าเหนื่อย ไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ก็ต้องรอดูกันก็อาจจะต้องเจรจากับเปเรสกันต่อไปแล้วก็บอร์ดบริหารของมาดริดกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะให้ได้มากกว่านี้มากน้อยแค่ไหนส่วนทางฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานออกมาครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจริงจังมากๆแล้วก็เดินหน้าด้วยความมั่นใจเลยในการบุกลุยในดีลของคิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ว่าณวินาทีตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นแต่ว่าคาดว่าการตัดสินใจของเอ็มบัปเป้จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ซึ่งมันสอดคล้องกับที่ ESPN รายงานนะครับว่าจะประกาศออกมาในช่วงอาทิตย์หน้าโดยนาเซอร์อาเคไลฟี่แล้วก็ปารีสเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันใดๆทั้งสิ้นอย่างเป็นทางการจากตัวนักเตะว่าจะอยู่ต่อหรือจะจากไป และนี่มันคือก้าวก้าวหนึ่งที่จะไปเรอัลมาดริดครับซึ่งมันเป็นก้าวสำคัญมากๆหากเขาปฏิเสธอีกแน่นอนมันคงจะไม่มีครั้งถัดไปแล้วกับการย้ายไปสวมเสื้อราชันชุดขาวอย่าลืมนะครับว่าเรอัลมาดริดกับเอ็มบัปเป้เนี่ยมันมี story ร่วมกันมานานแล้วเป้มีโรนัลโดเป็นไอดอลเขาเคย อยู่ในวัยเด็กนอนอยู่ท่ามกลางรูปฝาผนังที่มีภาพโรนัลโดติดอยู่เต็มห้องนอนของเขาไปหมดมันแสดงให้เห็นเลยว่า หนึ่งสิ่งที่ ทำให้เห็นว่าการที่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยจะเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาได้ทั้งแง่ของ trophy UCL ถ้วยหูกลางบิ๊กเอียแล้วก็แชมป์ลาลิก้าแชมป์อีกมากมายความสำเร็จและเกียรติยศมันน่าจะเข้ามาเติมเต็มความฝันของเขาได้ไม่ใช่เพียงแค่เม็ดเงินเท่านั้นที่มาดริดจะประเคนให้ได้แม้อาจจะน้อยกว่าปารีสก็ตาม ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้มาดริดจะมั่นใจมากๆว่าจะได้ตัวเอ็มบัปเป้และหากสุดท้ายเอ็มบัปเป้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดจริงตัวแทนของเอ็มบัปเป้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสคาดหลายสื่อคาดการณ์นะครับว่าปารีสจะไปดึงลาเฟลเลอา ปีก ปีศาจของ AC มิลานมาร่วมทีมด้วยค่าตัวที่ตอนนี้มิลานใส่ไว้ในออปชั่นก็น่าจะราวๆ165 ล้านยูโรก็ถือว่าน่าจะประมาณนั้น โดยเอ็มบัปเป้เนี่ยปฏิเสธมาดริดมาครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าใครจำกันได้ปัปเป้ปฏิเสธมาดริดมาตั้งแต่วัยเด็กเลยครับตั้งแต่อายุ 14-15 สมัยตอนซีดานเป็นโค้ชและในเวลานั้นซีดานต้องการให้เอ็มบัปเป้เข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไปเพราะครอบครัวของเอ็มบัปเป้ต้องการให้เอ็มบัปเป้เติบโตในฝรั่งเศสก่อนและก็ไม่ได้ละทิ้งการเรียนอะไรแบบนี้ต่อมาสมัยที่อยู่กับโมนาโกมาดริดก็เคยยื่นข้อเสนอไปแต่ก็โดนเอ็มบัปเป้ปฏิเสธอีกเพราะว่าเขาอยากจะอยู่ในฝรั่งเศสต่อและ2ครั้งล่าสุดที่มันกลายเป็นดราม่าคือช่วงปี 2021-2022 ณ วินาทีตรงนั้นสัญญาจะหมดแล้วกำลังจะได้ย้ายไปเรอัลมาดริดสัญญาทุกอย่างมันถูกร่างไว้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ย้ายไปสุดท้ายพระป่าคว่ำดิวล่มและก็ยังคงอยู่กับปารีสต่อไปด้วยข้อเสนอสัญญาที่มันโคตรบ้าคลั่งทำให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจตัวเลขระดับ 150-200 ล้านมาดริดยื่นไปเพื่อฉีกสัญญาเอ็มบัปเป้แต่สุดท้ายแล้วนาเซอร์อาเคไลฟี่มาเปลี่ยนใจเอ็มบัปเป้ให้อยู่กับปารีสต่อไปได้ด้วยอภิสิทธิ์ต่างๆมากมายจนทำให้เขากลายเป็นอภิสิทธิ์ชนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นด้าน การมีบทบาทในการตัดสินใจการซื้อขายตัวรวมถึงเม็ดเงินมหาศาลที่เอ็มบัปเป้ได้รับจากปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในฝรั่งเศสด้วย ทางมาครงก็อยากให้เอ็มบัปเป้อยู่กับปารีสต่อไปอะไรแบบนี้ทำให้สุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้ก็ยังคงอยู่ต่อแต่ณวินาทีตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกต่างออกไปมากและมันคือโอกาสสุดท้ายที่เอ็มบัปเป้ต้องเลือกอนาคตแล้วครับว่าจะไปกับมาดริดหรือไม่ถ้าไม่ไปมันทุกสิ่งทุกอย่างมันคือภาพอวสานและเอ็มบัปเป้ก็คงจะไม่ได้ลงเอยกับเรอัลมาดริดอีกตลอดไปแน่นอนครับว่าถ้าหาก ไปมาดริดจริงภาพจินตนาการของแฟนบอลมันคงจะเป็นอะไรที่สวยงามไม่ใช่น้อย3ประสานในแดนหน้าโรดิโกเอ็มบัปเป้เวเนซิอุสจูเนียร์ ดำเนินงานในแดนกลางทั้งลูก้าโมดริชจูดเบลลิงแฮมและเฟเดริโกบาลเบเดชัวเมนี่อะไรพวกนี้ก็สอดแทรกได้ มาดริดคงเข้าสู่ยุคใหม่ในแง่ของกาลาติกอส New Generation อย่างเต็มตัวและหลายคนก็คงหวังครับว่าจะเห็นดีลนี้เกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าระหว่างคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับมหากาพย์บัปเป้กับมาดริดก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำวันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อน มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อนสวัสดีครับ